ครับผม คนโส้ชาแนล รอคุณนะคุณได้ครับผม ครับ มื้อนี้ ว่าสิพาไป หากิน ฮากไม้ ในป่า แถวๆ เฮือนนี่แหละครับผม แล้วก็มีชื่อว่าก๊อกปะลง <laughs> ก๊อกปะลงครับ ก๊อกปะลง ผมก็เชื่อว่า คนลาวคนไทยก็สิบ่ฮู้หรอก แล้วก็ถ้าเป็นคนโซ่ก็ฮู้อยู่ เพราะมันเป็นภาษาโซ่ ก๊อกปะลง ครับ ที่แรกก็ว่าสิ บ่อยากลงคลิปครับนี่ แต่ว่ามันอดคิดฮอด FC บ่ได้ครับผม ตื่นเช้ามาแล้วคิดฮอดแต่ FC ครับผม จักเป็นหยังซุมื้อนี่ แต่ก่อน ความรู้สึกบ่เป็นแบบนี้เลยครับ เป็นเพราะเฮามีช่องใหม่เนาะ ตื่นเต้น แล้วก็ มี FC ที่น่ารักน่ารัก คอยให้กำลังใจครับ ก็ตื่นเต้นธรรมดาครับผม ถ้าบ่อัดคลิปลงก็คิดฮอด โอ้ FC เฮาสิเบิ่งหยังเนาะมื้อนี้เนาะ ก็เป็นห่วงมื้อนี้ครับผม ครับ มื้อนี้ ก็เวลาก็บ่ค่อยหลายปานใดครับผม ก็สิพาออกไปลงแขกเกี่ยวข้าว ครับนี่ เตรียมโตแล้วก็ ไปเกี่ยวข้าวก็เดี๋ยวว่าสิอัดคลิปให้ FC เบิ่งก่อน ว่าก๊อกปะลงมันคือหยัง สำหรับคนที่ฮู้จักแล้วก็เบิ่งครับ เบิ่งก็เบิ่งไป <laughs> เห็นบ่เนาะ เดี๋ยวสิไปขุด ไปชิม ให้เบิ่งว่ารสชาติ เป็นจั่งใดจั่งใด ที่เว้านี่ยังบ่ได้เข้าไปเบิ่งครับว่ามันยังใหญ่หรือยัง หรือว่า มีหรือว่าบ่มี ก็สิแบบเอาบุกแล้วบุกเลย เอาแบบเรียลไทม์ เรียลไทม์ไปเลย <laughs> คนแหละ ครับผม ครับ บ่เว้าหลายครับผม เดี๋ยว เจอกัน ป่าครับผม ภาษาโซ่เอิ้นว่าปะลุงก๊อกครับผม แต่ว่าจักทางลาวเพิ่นเอิ้นจั่งใดก็บ่ฮู้ ครับ ตอนนี้ก็มาฮอดป่าครับ เดี๋ยวพามาย่างป่ามื้อนี้ เข้าไปในป่าว่ามันสิมีบ่มื้อนี้ ครับ ก็ยังบ่ได้ไปเบิ่งครับว่ามันสิใหญ่นี่ครับผม เดี๋ยวครับไปเบิ่งครับ ไปเบิ่งนำกัน ภาษาโซ่เอิ้นว่าปะลุงก๊อก ภาษาลาวเพิ่นเอิ้นจั่งใดผมก็บ่ฮู้จักครับ เดี๋ยวพา FC ไปเบิ่งครับผม ครับ นี่พาเดินป่าครับมื้อนี้ มีบ่เนาะ ว่าเด้อ บ่มีเด้อ ว่าเด้อ ตัว FC เด้อ ปะลุงก๊อกนะครับเด้อ ชื่อว่าปะลุงก๊อก ภาษาโซ่เอิ้นปะลุงก๊อก พามาเบิ่งครับว่า FC เคยเห็นแล้วเคยกินบ่ วัง ปะลุงก๊อกอยู่ไสเนาะ ครับเดี๋ยว ตอนนี้ก็หาความสบาย เห็นบ่มันนี่ ไปต้องเห็นเลย บ่เห็นมันก็บ่แม่นแล้วเว้ย FC ผมอยากเบิ่งนะครับ ลุงก๊อกเอ้ย ปลาลุงก๊อกอูหาอูหาซอยอู้เว้ย หาช่วยหน่อย หาช่วยหน่อย อย่าว่าเด้อบ่มีครับเด้ออย่าว่าบ่มีเด้อลุงก๊อกนี่เด้อ ต้องมีอยู่ แม่อุ่น ครับครับเดี๋ยวหาก่อนหาก่อน ผมมีบ่มีหูนี่ ผมมีย่านตัว FC ยังไงเด้อ ลุงก๊อกเอ๋ย โอ้โหนี่เห็นปะ ตัวน้อยเอ้ย โอ้โห ครับโอเคโอเค แต่ต้นน้อยครับต้นน้อยมันยังต้นไงครับผม โอ้ยยังน้อยโอ้ย นี่ เป็นยังไงเนาะ มันยังบ่ใหญ่ครับผมนี่ครับนี่บ่แม่นโอ้ยคนละต้นเนาะ นี่ครับนี่ต้นมัน นี่โอ้ยังน้อยครับยังต้นน้อยอยู่ โอ้ย ครับยังนี่ต้นมัน เขาสิกินหัวมันมีหัวในดินเดียวขุดให้เบิ่ง ทางบ้าน FC มีครับต้นนี้ครับมีอยู่บ่ เออใช่ป่ะ หายไปอู้ อู้ไปใช่ป่ะ เอ้าใส่แล้วอู้มึงดิ อันนี้ บ่แม่นอยู่หาย ตายแล้วมันนี่ หายซ้ำมันน้อยโพด โอ้ย เอ้ย เอาไปยังหาไม่ มันน่าจะเยอะอยู่นะทีนี้นะ ต้นน้อยครับต้นยังน้อยอยู่มันยังทันใหญ่ครับผม โอ้ว่าใช่กินข้าวไม่ใหญ่ให้ FC เบิ่งจะน้อยอยู่ ต้นน้อยซ้ำ โอ้มีบ่หาอยู่นี่ เนี่ยต้นนี้ นี่ ที่ว่ามันอยู่ ปกติต้นมันที่ไงครับต้นนี่มันก็ เกือบนี่ครับความสูงของมันอ่ะนี่มันยังน้อยครับยังทันใหญ่ปานใด
น่าจะพูด
เฮ้ย โอ้ย มันสีแต่มันมีหัวก็เป็นหัว เดี๋ยวผมสิขุดให้เบิ่งว่ามันน่าจะบ่ใหญ่น่าจะ โอ้ เสียลมณ์เลย ว่าจะเอาให้ FC ดูหน่อยนะผม หัวมัน ฮะน้อยก็เบิ่งครับน้อยก็เบิ่งก่อน เบิ่งเป็น เบื้องต้นเบื้องต้น ครับไงเดี๋ยวผมก็สิ อัพคลิปให้เบิ่งทีนะครับผม โอ้ โอ้ครับนี่หัว ครับ ถ้าเป็นต้นใหญ่มันสีนี้ครับใหญ่ประมาณนี้แหละ ตอนนี้มันยังต้นน้อยน้อยอยู่ เดี๋ยวผม โอ้มีน้ำลงล่างเนาะ โอ้ยเดี๋ยว ที่ชิมมึงว่ารสชาติเป็นยังไง ครับแต่ก่อนนี่หลายครับ อันนี้ สาบานผมเอิ้นว่าปลุงก๊อก สมือนี่ หายากหายากแล้ว เดี๋ยวผมซีซิมเบิงให้เบิงว่ามันรสชาติเป็นยังไง หอม หอมมากเลยครับผมหอมมาก FC เคยกินไหมครับเนี่ยเคยกินบ่ เดี๋ยวผมชิมก่อน <laughs> ลองล่าง ครับ หวานครับหอมหวาน หวานออกเย็นๆนิดหน่อย ครับ เสียดายเนาะเสียดายมันน้อย ถ้าต้นมันใหญ่มันพี่ ครับตอกแขนนี่แหละ รสชาติออกมันหวานเย็นๆครับผมครับเดี๋ยว หาอีกอันหนึ่งโอ้ ออกจากปากหมดเลย ต้นใหญ่ก็บ่มีให้ FC เบิ่งเลยเนาะ ต้นยังน้อยครับเอ้ยเอา อูหาก่อนอูหาต้นให้มัน คือกันหมดเนาะ บอกหลายครับหลาย หลายจะว่ามันยังน้อยมันยังบ่ทันใหญ่ปานใด โอ้ เสียใจจังเลย ว่าสิโชว์ อันโตใหญ่ให้ลูก FC เบิ่งก็ พลาดแล้วพลาดแล้วเดี๋ยวครับเดี๋ยว หามันใหญ่ก็เดี๋ยวผมก็ สิอัดคลิปให้เบิ่งครับผม คลิปไหนหน่อย <laughs> โอ้เสียของหมดเลย ครับพวกนี้น้อยๆครับผม เดี๋ยวขุดผมเอาไปล้างน้ำก่อน เดี๋ยว ขุดจะสองหัว ตึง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  ลายยกลายแต่ว่าต้นยังน้อยอยู่ ครับมื้อนี้ก็ว่าสิบ่ อัดคลิปครับมื้อนี้ ว่าสิฮอดจะมือแต่พอตื่นมาครับผมที่ฮอด FC ก็เลย จัดจัก น้อย ครับจักเป็นไรความรู้สึกสมื้อนี้ครับผม ตื่นเช้ามาก็ ที่ฮอดแต่ FC ครับผมจักเป็นหยัง อยากเป็นพอเขาบ่เคยมี YouTube ยังบ่เคยเปิดช่องอะนะ
มีรู้โทษจน
ไปเลย
ไหนล่ะ
เดี๋ยวรับ ครับเดี๋ยวคลิปหน้าครับคลิปหน้าเดี๋ยวพามานี่ครับนี่ กูนี่กูเบิ้งนี่ มองว่าเป็นยังวะ เดี๋ยวมันจะมีแนวกินตัวเปรียงสาวผมเออเปรียง แม่น เดี๋ยวเบิ่งก่อนนี่ ครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยว ผมพามาครับมาขุดอันนี้ตัวนี้ ครับ นี่โอ้ยว่าเปรียงสาบ้านผมจะ เอ้ยอย่างภาษาเราอะ เปรียง จบอยู่
กระโดดขี้นะ
<laughs> จำไม่ได้แต่ว่านี่ครับ FC บ่ครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวพามขุดเอาหัวมัน เดี๋ยวขุดพาเบิ่งหลายครับตัวนี้หลาย ปลาพระคุณหลายขนาด เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวพามาขุด
มาเลียมนะ
ไปทำคุณแหละ เดี๋ยวอัดไปออกข้างนอกก่อนมานี่พอครับเดี๋ยวนี่กินโชว์ข้างนอกครับตัวนี้
ตับเนาะ
ครับก็ได้ เอาครับนี่ ว่าจะได้หัวใหญ่ให้ FC เบิ่งครับผม อย่างไม่ใหญ่เลย เด็กหัวน้อยครับหัวนะครับนี่ ทีนี้ก็เบิ้ง ก่อนว่ารสชาติหอมๆจังเลย ครับเดี๋ยวล้างน้ำก่อนเดี๋ยว กินให้เบิ้ง ปกติครับหัวมันที่ใหญ่ครับนี่หัวมันที่สำคัญนี่ ล้างน้ำตรงนี้ครับตรงนี้ ผ่านเลยเว้ย ไร เนี่ยมีหัวมัน <laughs> หัวยังน้อยยังน้อยโอ้ เวลากินเขาก็เก็บตัวกันหน่อย ครับนี่ อันนี้คือมันยังน้อยยังหัวแต่ตัวใหญ่มันสีสำขาเนี่ย เวลากินมันสี หอมหวาน ออกเย็นๆครับผม แต่ก่อนนี่หลายสมัยก่อนหลายสมัยเป็นเด็กน้อย ครับนี่ ขาวสวย หอม หวาน ครับ เดี๋ยวคลิปหน้า มันนี่ก็สิฟ้าไปลงแขกครับมันนี่ลงแขกเกี่ยวเข้า เลยบอกให้มีเวลาไปเลย โอ้เมื่อยเลย เดี๋ยวคลิปหน้า สิพามาขุดหัวนี่ครับหัวนี่ จะเขาเอิ้นซื้อไปไหนผมก็บ่รู้จักกัน เปรียงครับผมเปรียงเนาะ
กอยกอยกระมัน
ฮะ เอออูภาษาลาวอูลาวยังบ่ฮู้จักอยู่ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพามาครับขุดหัวนี่ หัวเปรียง เดี๋ยวก็สิขุดแล้วก็สิพาไป เอาเปลือกออกแล้วก็เอามาแช่น้ำฝานมาแช่น้ำ ตัวนี้ฟังพุ่นหลายครับฟังพุ่นหลายตัวนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพามา ขุดอันนี้โอเคครับผมโอเคครับ วันนี้ก็ ฝากไปเกี่ยวเข้าไปลงแขกเกี่ยวเข้า ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นะครับผม ถ้าผิดพลาด มองใดจุดใดก็ ติชมมาได้ครับผมก็กราบขอบคุณอย่างไรก็ที่นำไปปรับปรุงแก้ไข ต่อไปครับผมครับ แค่นี้ครับเนาะ จะอ้อคุณนะคุณได้ ครับสวัสดีครับผม